นะฮะไม่อยากพกเมีย ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานเนี้ยไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะว่ากลัวเมีย ไอจะไม่เอามาก็ไม่ได้เขาบอกไม่มีเมียต้องขอเบียเมียต้องขอเบียเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยไม่ทูลหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้คลานจะเมาให้คลานก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญไม่กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนี่นะเธอคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานเนี้ยไม่อยากพกเมียเลยเราเราไม่ได้เมาเราไม่ได้เมาต้องหนังเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปเซ็งเมียบนจริงๆเมียบนจริงๆห่วงนอน ท่าไหนท่าไหน ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญไม่กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนี่นะเธอคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานเนี้ยไม่อยากพบเมียในเราเราไม่ได้เมาเราไม่ได้เมาต้องหนังเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนยังยิงเมียบนยังยิงห่วงนอน ขอบพระคุณนะครับสำหรับอะไรด้วยนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ มุ้ยรับเงินก่อนรับเงินก่อนรับเงิน ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ กราบขอบพระคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอให้พรุ่งนี้ถูกนะแม่นะขอบคุณครับอ่า จ้า ค่อยๆทยอยเข้ามานะค่อยๆค่อยๆอุ้ยคนนี้เดี๋ยวต้องเจอกันขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคมา จ้า อ่าจ้าจ้าจ้าใครว่าแม่แก่ล่ะดูยังสาว นี่ไปยืนในกลุ่มวัยรุ่นแยกไม่ออกเลยเนี่ยเมื่อกี้ นะปากหวานปากหวาน ดีแล้วแม่พูดปากหวาน ขอบคุณครับขอบคุณครับใช่ จ้า ได้ได้ได้ นะฮะ เมื่อวานก็คุยกับแม่ฮายคุยกันเมื่อวานเจอแม่ฮายอะฮายอาภาพรนะก็คุยกันเอ้ยหนูคิ้วมังกรเลยนะ หนูว่าหน้าคือคิ้วมังกรเลยจมูกสิง หน้ารูปไข่แล้วปากละแม่แม่บอกเฮ้ยปากน่าจะหมานะลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณครับ ครับให้มาห้าร้อยขอบคุณมากครับ นะฮะขอบคุณครับ ได้ วันนี้ไม่ได้แน่นอนวันนี้ นะฮะ อ่าสวัสดีน้องๆที่มาใหม่กันด้วยนะครับต้องขอฝากเนื้อฝากตัว นะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวขอแถวเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะนะ เดี๋ยวเพลงรอแป๊บหนึ่ง นะครับขอบคุณมากครับ มาเลยแม่จ๋า ขอบพระคุณครับอ่ะกองนี้ก็ได้นะฮะ นะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากฮะขอบคุณครับ ขอดนตรีเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่ให้เขาหน่อย เหมือนเพลงพี่แอลไงไม่รู้ ขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยครับนะฮะอุตส่าห์แวะมาหาน้องนะฮะคิดถึงมากใหญ่วาเลนไทน์นะครับนะฮะ นะไอ้ที่ว่าใหญ่นะเขาใหญ่จริงๆนะทุกคน ดีเลยกระชับเลย กระชับขอบคุณมากครับขอบคุณมากฮะอ่า จ้าจ้า ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็โอเคต่อเดี๋ยวเล่นต่อได้เลยนะฮะ แม่ แล้วดนตรีขยันโปรยเหลือเกิน รอแป๊บหนึ่ง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอีกสามคนอีกสามคน นะฮะ โอเคไหมแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ เปิดแล้วอะไรครับอ่ะ นี่มอไหนมาเนี่ยอ๋อมอรังสิตมาอยู่นี่เลยนะโอเค อ๋อเพื่อนเลยที่นี่โอเค โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับเซลฟี่ได้เลยครับนะฮะ อ่าโอเคครับสวยแล้วขอบคุณมากครับอ่าอีกสองท่านเดี๋ยวติดกันนะครับในรอบนี้ โอเคครับผมครับขอบคุณครับมา เอาเอาใจวัยรุ่นสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ ขอบคุณครับ คนเราเนี่ยพอใช้ชีวิตมามันก็จะต้องเจอหลายสถานะนะผ่านเข้ามาในชีวิตนะเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็เป็นได้แต่ขออย่างเดียว อย่าเป็นชู้รักของใครแล้วกัน เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที ถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใคร ฉันไม่ต้องการ ผิดที่ฉันไม่รู้ว่าเธอมีเขาอยู่แล้ว เธอเก็บความลับนี้ไว้เพราะยังอยากมีฉันอยู่ เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างใจแทบสลายล้มทั้งยืนมันบทละครน้ำเมา รักสามเศร้าเราสามคน เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที หากเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ต้องการหากบอกเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสองใจ รับรองมันผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างใจแทบสลายลมทั้งยืนมันบทละครน้ำเน่ารักสามเศร้าเราสามคน เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที ถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ ต้องการถ้าต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสองใจ เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้ สักที จะเป็นที่สองของใคร เธอต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสองใจเริ่มเริ่มมันผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว ขอบพระคุณนะ กับชูรัก อะไรอ่ะ อ๋อที่จั่วใช้คำว่าจั่ว ไอโบ เธอก็ห่างกับฉันไม่กี่ปีอ่ะ อ๋อน้องฝากจดหมายมาด้วย นี่เหรอ อาจารย์หนูภูมิใจแดนเซอร์ผอมๆข้างๆค่ะอ๋อ ใช้ใช้คำว่าภูมิใจเหรอใช้คำว่าภูมิใจเหรอฝั่งนี้เหรอฝั่งนี้ใช่ไหม ไหนอาจารย์อะ คนไหน ที่ใส่แว่นใช่ไหม ไม่เบานะเห็นนะเห็นเต้นนะ อ่าเครียดอะสิเครียดอะสิ อ่าได้อะไรมาบ้างเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้าเขามีอะไรเนี่ยขอเคลียร์ข้างหน้าแป๊บ สวัสดีจ้ะแม่จ๋า ขอบพระคุณครับนะฮะขอบคุณครับในแก๊งแซลมอนนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณอะไรด้วยนะฮะจ๋า อาจารย์ฝั่งนู้นเหรอ ใช่ครับนะฮะ เอาฝั่งนี้อ๋ออยากจะจับมืออีกแล้ว ไม่ค่อยเลยนะอาจารย์ไม่ค่อยเลยนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะ ให้หอมมือด้วย อาจารย์อาจารย์จะหอมมือแล้ว ขอบคุณครับแม่ เอาถ่ายรูปให้เขาหน่อยสิอ่า ขอบคุณครับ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 นะฮะ อ่ะถึงไหมเนี่ยอ่ะมาขอบคุณค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่า กินอะไรมามันไหมเนี่ย ขอบคุณครับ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  จ้าแม่ได้จ้ะมาแล้วกล้องกล้องคุณแม่หายไปไหนล่ะหายไปไหนแล้วอ่ะถ่ายถ่ายมาถ่ายถ่ายแล้วแม่มองกล้องมองกล้อง อ่า แล้วดันแนวส้นสูงมาเรื่องไงวันนี้ ขอบคุณครับ ยังไม่ได้จับเลยอาจารย์ นี่เขาพูดชื่อแล้วเนี่ย ชื่ออะไรนะชื่ออะไร อาจารย์เล็ก เล็กอะไรนะเล็กการเงิน อ้าวพี่เล็กการเงินอ่าค่อนข้างค่อนข้างจะบ้านักร้องเลยทีเดียวนะฮะ ขอบคุณครับ จ๋าอันนี้ใครครับอันนี้ใคร ปุ้ย ปุ้ยใครนะแผงแผงอะไรแผงอะไร อ๋อทำแผงพี่ปุ้ยแผงนะโอเคแผงอ่า วันนี้แผงเลยแผงนิดเลยวันนี้ เอาจะไปแย่งกันสิเอาแล้วเอาเอาเอาแล้วอ้าว ปุ้ยแฝงกับเล็กการเงินจะตกกันแล้วฮะเมื่อกี้ จ้า อ่ะเดี๋ยวเอาใจไปรุ่นอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ เพลงพิเศษ นะฮะนานเท่าไหร่ก็รอ เมื่อไรเธอจะกลับมา